ดีครับคุณธนพัฒน์ครูเกียงสวัสดีครับสวัสดีครับ โค้ชเกียงนะท่านนี้ก็ ผมก็ไปเขาก็ไปเป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกัน คุณธนพัฒน์ก็สวัสดีรอบห้อง ท่านมีติดตามโค้ชเกียงได้นะฮะท่านจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะท่านก็มีประสบการณ์ในการสอนในเรื่องของออนไลน์มาโอ้น่าจะปี2 ปีได้ไหมนะโค้ชเกียงเนาะในเรื่องของการ ท่านที่ต้องการอะไรไงสร้างรายได้เพราะว่าสำคัญนะ การมาสร้างตัวตนอ่ะตอนนี้ มันเวลามันไม่ได้ง่ายเหมือนปีก่อนๆนะปีที่แล้วเหมือนท่านที่บอกโอ้โหไม่ง่ายแล้ว นะฮะเดี๋ยวนี้ โค้ชเกียงท่านมีประสบการณ์ท่านไป เรียนกับท่านได้เลยนะเพราะว่านะครับ ท่านที่แบบอยากจะสร้างตัวตนแบบมืออาชีพ เห็นผลเร็ว นะฮะคือไม่ไปหลงทางอ่ะไม่เข้าไปหลงในดงป่ากล้วยอะไรภาษาเขานะไปเลยไปหาคนโค้ชเกียงได้เลยฮะเพราะโค้ชเกียงเขาจะเปิดสอนเรื่องนี้สำคัญมากเพราะไงการสร้างตัวตนสำคัญมันเป็นการสร้างบริษัทร้านค้าท่านนั่นแหละเพราะไงครับ ยุคนี้ฮะ มันเป็นการสร้างแบรนด์ยี่ห้อเราเนี่ย เราทำไมให้มันเป็นที่ติดตาเป็นแบบแบรนด์ติดตาติดตลาดให้ได้ในโลกของออนไลน์เพราะมันไม่มี เราจะไปตั้งร้านค้าข้างๆถนนไม่ได้แล้วนะจะให้เขารู้จักเราไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ออฟไลน์ก็เข้ามาสู่ออนไลน์หมดก็มาสร้าง แบรนด์ตัวเองหมดเลยไม่ว่าร้านค้าเยอะแยะครอบครัวผมนะ มาอยู่ในออนไลน์หมดเลย นะนี่โค้ชเกียงก็ให้ขอบคุณมากครับผมนะดีนี้ครับผมก็ไปรับความรู้จากท่านได้เลยท่านที่ไปรับความรู้ท่านได้เลยฮะเวลาประมาณเกือบ ทุ่มอ่ะทุ่มประมาณทุ่มถึงเกือบ3 ทุ่มเนาะนะเนาะคุณเกียงเนาะ ไปรับความรู้ท่านได้เลยเนาะท่านนี้สอนเป็น step step เป็นกระบวนการสอนแบบเขาเรียกอะไรเข้าใจง่าย ต้องเข้าใจง่ายฟังแล้วมัน ภาษามันง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากเข้าไปพบคุณเกียงได้เลยนะท่านที่อยู่ในห้องนะครับเพราะว่าท่านก็ สอนลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหาเก่งกว่าอาจารย์เลย <laughs> ทำเงินเร็วกว่าอาจารย์เลยทำเงินมากนะคือสามารถมีผู้ติดตามเป็นหลักล้านอ่ะเอาอย่างนี้กันนะถ้าที่อยากจะปั้นช่องตัวเองอยากจะสร้างตัวตนแบบเจ๋งๆอ่ะเพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันมี DNA ไม่เหมือนกันเผลอๆท่านอ่ะอาจจะเก่งกว่าอาจารย์มีเยอะแยะเก่งกว่าอาจารย์ก็มีนะคือสามารถมีผู้ติดตามเป็นหลัก 5-6 แสนเป็นหลักล้านได้เลยอ่ะเหมือนทางลูกศิษย์ลูกหาทางครูเกียงเห็นไหม สามารถสร้างลูกศิษย์แบบโอ้โหโด่งดัง มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นพันกว่าคนนั่นแหละเห็นท่านบอกโอ้โหเยอะประสบการณ์เขาจะมีประสบการณ์มีอะไรที่ เหมือนเป็นใบ certificate เป็น คือไม่ต้องอะไรอ่ะเอาตัวเป็นๆอ่ะเนาะลูกศิษย์ลูกหาแบบตัวเป็นๆนะ ฮะมันเป็นอะไรที่เราเห็นผลงานท่านแล้วก็เราโอ้โหทึ่งเนาะท่านที่สนใจเนาะไปห้องครูเกียงได้เลยนะในห้องเราเนี่ยเนาะสนใจที่จะสร้างตัวตนแบบมืออาชีพเนาะ เอาแบบเงินด่วนเงินไวอะไรเงี้ยไปได้เลยฮะครูเกียงเขาจะให้การเรียนการสอนท่านแบบช่วงนี้เห็นว่าจะมี เปิดสอน เห็นว่าหลักสูตรเนี่ยท่านจะไม่สอนอีกแล้วนะ เป็นโอกาสดีมากเลยเนี่ยเห็นว่าวันเสาร์ที่นี่แหละก็ติดตามท่านได้เลยนะ เห็นว่าท่านจะไม่เปิดสอนแล้วเพราะว่าจะเป็นเนื้อหาอื่นเพราะว่ารอบการสอนมันต้องมีเป็นรอบๆไง รอบนี้อาจจะห่างเป็น เดือน2เดือนเดี๋ยวท่านจะตกขึ้นขบวนรถไฟไม่ทันนะถ้ามีอะไรก็ไป เรียนกับท่านได้เลยผมก็ไปเรียนผมไปเรียนทุกวัน <laughs> ถ้าผมติดธุระประชุมเสร็จผมก็ไปแวะไปเรียนกับท่านทุกวันเลย นะมีโอกาสไปเรียนกับท่านเลยนะพรุ่งนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปเรียนกับท่านเลยนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ท่านจะสอนอยู่มั้งนะ โอ้ถ้าจะรีวิวสินค้าให้เจ๋งๆอ่ะไปหาครูเกียงเลยนะเอาแบบเนี่ยจะมารีวิวสินค้าท่านต้องบอกด้วยนะว่าท่านจะเอาอะไรนะ <laughs> ต้องบอกว่าดูสูงด้วย นะยังไงจะรีวิวสินค้าว่าต้องมีตัวตนแบบเจ๋งอ่ะเนี่ยเดี๋ยวครูเกียงเขาจะปั้นให้เจ๋งๆเลยอ่ะนะท่านที่อยู่ในห้องนะเอาท่านนี้สอนแบบ สุดยอดสุดยอดผมยังชอบท่านอยู่นะ คือจุดแข็งจุดอ่อน คนเราอ่ะจะมีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกันจริงไม่จริง นะผมผ่านประสบการณ์สีฟ้ามาปีที่แล้ว นะ ผมบอกว่า ถ้ายิง ad นะผมได้ยิง ad นี่สู้กันได้เลยยิงนะไม่ว่าสีฟ้า ad สีเขียว ad TikTok ad ก็มีเขามีพื้นที่ให้เขามีอะไรกันเขามีผลิตภัณฑ์ให้เรายิง ad โฆษณามี พวกนี้ผม สู้ได้สู้ได้แต่เป็นไงครับประสบการณ์ท่านที่จะนี่คือจุดแข็งเราไง แต่จุดแข็งของมันก็คือบางที เดี๋ยวนี้ การยิง ad โฆษณาอย่างสีฟ้าเมื่อปีที่แล้วผมยิงเนาะ มันเป็นการแบบประมูลไงพอมีการประมูลปุ๊บ เป็นไงฮะคนก็เข้ามา อะไรแข่งขันเยอะไงก็เหมือนเรายื่นซองเนี่ยยื่นซอง ประมูลงานก่อสร้างอ่ะ ใครได้ราคาอะไร คือยื่นซองแล้วไปไงเอาราคาถูกก็ได้งานไปใช่ไหมแต่ต่างกับ ทางสีฟ้าใครยื่นราคาแพงกว่าก็ได้งานไปก็สามารถนำส่งได้เร็วกว่าเนี่ยมันแข่งตรงเนี้ย